แมนซิตี้ยัน เอแดร์ซอนโกลคนเก่งอดลงเล่นเกมสำคัญกับเวสต์แฮมและแมนยู หลังเจ็บเบ้าตาทำให้สเตฟาน ออร์เตกาจะได้เฝ้าเสาอีกหลังเพิ่งสวมบทฮีโร่นัดชนะสเปอร์ส เอแดร์ซอนผู้รักษาประตูคนเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้จะพลาดลงเล่นเกมพบเวสต์แฮมยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกนัดปิดฤดูกาลที่สนามเอติฮัดสเตเดียมคืนวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคมนี้ เนื่องจากเบ้าตาร้าว นายทวารทีมชาติบราซิลได้รับบาดเจ็บจากเกมที่แมนซิตี้บุกไปเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ 2-0 เมื่อวันอังคารที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมา หลังปะทะกับคริสเตียนโรเมโรปราการหลังไก่เดือยทองจนโดนเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 69 เป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือแมนซิตี้ตัดสินใจเปลี่ยนสเตฟาน ออร์เตก้านายทวารมือสองลงมาเฝ้าเสาแทนและมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในชัยชนะ หลังเซฟลูกยิงจ่อๆของเดยันคูลูเซสกี้ก่อนป้องกันลูกยิงของซนฮึนมินที่หลุดเดี่ยวเข้ามาได้อย่างน่าเหลือเชื่อ นอกจากจะพลาดลงเจอเวสต์แฮมแล้วนั้น แมนซิตี้ยืนยันว่าเอแดร์ซอนยังจะอดลงเจอแมนยูไนเต็ดในศึก FA คัพนัดชิงชนะเลิศที่สนามเวมบลีย์วันเสาร์ที่ 25 พฤษภาคมนี้อีกด้วย แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ